จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางฮานอยของวันที่สิบแปดมีนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสามน้อย ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของฮานอยที่เราให้ไป วันที่สิบเจ็ดมีนาเนาะจ้ะเนาะ ว่าผลทั้งสามน้อยออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปฟันหนึ่งวิ่งรูดสองกับหนึ่งผลที่ออกมาบนออกแปดสามสี่ล่างออกศูนย์สี่จ้ะสำหรับน้อยพิเศษเฮาก็บ่เขาเนาะจ้ะเนาะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใด สำหรับน้อยปกติเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันหนึ่งวิ่งรูดสองกับหนึ่งผลที่ออกมาบนออกสี่สี่ศูนย์ล่างออกสี่แปดจ้ะสำหรับน้อยปกติเฮาก็บ่เขาคือกันเนาะจ้ะเนาะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็เบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี ว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี เฮาก็ให้ไปฟันแปดวิ่งรูดเก้ากับแปดผลที่ออกมาบนออกแปดศูนย์หนึ่งล่างออกหกหกจ้ะสำหรับ น้อย วี ไอ พี เฮาก็บ่เขาเนาะจ้ะเนาะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่สิบแปดมีนาเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่สิบแปดมีนาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสามน้อยคือเก่า ทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นห้ากับเด่นหกเนาะจ้ะไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันห้า วิ่งรูดก็ให้หกกับห้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเขาบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย ปกติเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นสี่กับเด่นห้า ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสี่ วิ่งรูดก็ให้ห้ากับสี่ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเขาบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิง เฮากับเบิงแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิงแนวทางกันเลยจ้า จากมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี เนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสอง วิ่งรูดก็ให้สามกับสองไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮากับเบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังได๋แน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ สิบแปด มีนากันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสามน้อย ทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเราจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า